สวัสดีค่ะ พี่ลิฟจาก Switch of tarot นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูสิ่งที่ต้องระวังนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรที่ชาวราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะต้องเจอหรือจะต้องระมัดระวังกันบ้างนะคะ ในทุกเรื่องเลยมาดูกันนะคะ เอาโห เอาล่ะ โอเคนะคะ ในเรื่อง ที่ต้องระวังนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ สิ่งต้องระวังคืออารมณ์ความรู้สึกความอ่อนไหวนะคะ แล้วก็เวลาทำงานอะไรบางทีเราทำไปตามอารมณ์ แล้วก็คิดไม่ออกหรือหาอะไรไม่เจออะไรแบบนั้น มันจะติดขัดมีปัญหาในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง เรื่องการงานของใครที่ต้องเก็บข้อมูลหาข้อมูลติดต่อประสานงานกับใครจะติดขัดนิดนึงนะคะ เป็นไพ่ติดขัดและติดขัดทีนี้ถามว่าทำยังไงถึงจะแก้ไขได้มันก็ต้องยากนิดนึงเนาะในการที่จะแก้ไข ต้องขอความช่วยเหลือหรือต้องเข้าไปพูดคุยกับเขาให้มากขึ้นนะคะสำหรับการงานนะ แล้วปัญหาบางปัญหานะคะ เราอาจจะยังแก้ไม่ได้ภายในครั้งเดียว หรือภายในทีเดียว ก็ใจเย็นๆหน่อยนะ แล้วก็สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะสำเร็จนะคะ ปัญหาที่ติดขัด มันก็เป็นช่วงระยะเวลาที่เราจะต้องเขาเรียกว่าแสดงความสามารถของเราว่าเราจะแก้ไขงานอันนั้นไปได้หรือเปล่าแบบนั้นนะคะ แล้วก็ สิ่งต้องระวังเนาะเจ้านายก็เหมือนกันนะคะ คือเจ้านายเขาคงจะสั่งงานหรืออะไรให้แบบให้เราได้ทำมันอาจจะหลายอย่างในระยะเวลาเดียวกันแหละนะคะพอมันหลายอย่างในเวลาเดียวกันมันก็ทำให้เราเยอะหรือวุ่นวายนิดนึง การติดต่อสื่อสารณเดือนนี้ของราศีมีนเนี่ยมีปัญหานิดนึงนะคะ ติดต่อใครก็จะติดขัด อยากคุยกับใครบางทีเขาไม่ว่าง ขอเอกสารใครบางทีเขาไม่ได้ บางทีไปยื่นเรื่องอะไรเขายังไม่อนุมัติอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องงานเอกสารในเดือนนี้กุมภานี้ทำอะไรให้รอบคอบ อย่าให้มันมีปัญหาติดขัดนะในเรื่องการงานนะคะ รวมไปถึงในเรื่องอารมณ์และความรู้สึกของเรานะตอนนี้พอเราเจอปัญหาเข้าไปบ่อย เจอปัญหาหลายอย่าง มันก็ทำให้เราหงุดหงิดง่ายนะคะ อารมณ์อ่อนไหวพอสมควร แล้วก็อารมณ์ฉุนเฉียวก็ต้องระมัดระวังเนาะทำอะไรก็ นึกถึงคนข้างๆนิดนึงนะคะ อย่าใช้คำพูดอะไรที่มันรุนแรงจะทำให้มันเสียความรู้สึกกันไปทั้งสองฝ่ายนะคะทีนี้มาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์บ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็ ให้เวลากันนิดนึงสำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีแฟนแล้วหรือคนที่มีความสัมพันธ์อยู่ แบ่งเวลาหาเวลาไปเที่ยวเดินทางไปไหนมาไหนกันบ้างนะคะ ไม่มีปัญหาใดๆเนาะแต่ว่าคือแค่ขอเวลามีกันและกันนิดนึงนะคะ ทีนี้ความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้ต้องบอกว่าคนโสดเนี่ยถ้ามีคนเข้ามาก็ขอให้คุยไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งแบบ ด่วนตัดสินใจคบกับใครในช่วงนี้ หรือบางทีมันอาจจะมีบางเรื่องที่เขาปิดบังเราอยู่ บางทีเอ๊ะทำไมช่วงเวลานี้เขาไม่ให้โทรหาทำไมติดต่อไม่ได้นะอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ก็ความสัมพันธ์เนี้ยขอให้ใช้เวลานานๆหน่อย เพื่อให้มันชัดเจนก่อนว่าเขาอะชัดเจนกับเราจริงๆเนาะอะไรเงี้ยอย่าด่วนอย่ารีบอย่าเร่ง นะถ้าเราจะเอาคนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเราแล้วอยู่กันไปยาวๆเราก็ต้องให้ความสำคัญกับหลายๆเรื่องมันไม่ใช่แค่ว่าเราชอบเขาหรือมีความรักให้กันแล้วทุกอย่างมันจะโอเคไปหมดบางทีพอมาอยู่ด้วยกันมาเจอกันมาใช้ชีวิตร่วมกันหรือไปเที่ยวด้วยกันอาจจะเจอบางอย่างแบบฉันไม่ชอบเลยที่เขาทำตัวแบบนี้หรือเขาอาจจะไม่ชอบเราในบางเรื่องแล้วเราก็แสดงออกที่แบบทำให้เราเสียความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ระมัดระวังนิดนึงนะ อ่ะ สำหรับเรื่องการเรียนตอนนี้นะคะการเรียนของน้องๆนะคะทำอะไรเนี่ยขออย่าให้ประมาททำงานเนี่ยตั้งใจส่งให้ทันนะทำอะไรส่งให้ทันเช็คด้วยว่ามีการงานอะไรที่เราจะต้องทำอย่าผิดพลาดอย่าตกหล่นเฮ้ยงานนี้เราลืมส่งก็จะทำให้พลาดได้นะคะสำหรับเรื่องเรียนนะภาพรวมในเดือนกุมภาพันธ์ของราศีมีนหลายๆอย่างมันอาจจะทำอะไรแล้วไม่ได้อย่างใจนิดนึงนะคะขอแนะนำว่าถ้าพักได้ไปพักผ่อนสมองหรืออาจจะไป สวดมนต์ไหว้พระหรือไปเที่ยวคาเฟ่ต่างๆนะคะไปกับคนที่เราถูกจริตไปกับคนที่เราถูกใจมันจะทำให้เรารีแลกซ์มากขึ้นนะคะอย่ามัวแต่มานั่งครุ่นคิดว่าอันเนี้ยเราทำแล้วอ่ะมันยังไม่สำเร็จสักทีมันยังไม่ได้สักทีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะเราไปพักสมองบ้างหรือไปแบบ healing ตัวเองบางคนอาจจะชอบการฟังเพลงบางคนอาจจะชอบไปคาเฟ่บางคนอาจจะชอบแบบขับรถไปต่างจังหวัดหรือไปดูท้องฟ้าไปมองทะเลไปบ้างก็ได้นะคะพักผ่อนแล้วก็เขาเรียกว่าชาร์จแบตให้กับตัวเองมันอาจจะเป็นการชาร์จสั้นๆนะแต่ถ้าได้ทำแล้วอ่ะมันจะช่วยเราขึ้นได้มากเลยนะคะอ่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะว่าคลิปนี้เป็น general reading ก็คืออ่านเป็นภาพรวมนะคะสิ่งที่จะเตือนสำหรับชาวราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์ใครต้องการดูดวงส่วนตัวหรืออยากเจาะลึกนะคะก็ลองติดตามกันได้นะคะที่ Switch of Tarot ทุกช่องทางนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ